วันนี้ก็เลือกตัวที่จริงๆไม่ได้เลือกมานานมากนะแต่รู้สึกว่าราคามันต่ำแล้วก็มันน่าจะสะท้อนปัจจัยลบต่างๆไปค่อนข้างเยอะละ
อืม อืม ค่ะ
ก็คือตัว BEM
อืม
นะฮะ BEM เนี่ย หลายคนอาจจะกังวลเรื่องของสายสีส้มใช่ไหมตูน
ค่ะ
คือถ้าอย่างแย่เลยกรณีแย่สุดคือล้มประมูลประมูลใหม่
อืม
ก็ราคา BEM ที่ลงมาจาก ไฮ ที่สิบ บาทลงมาแปดบาทเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะสะท้อนปัจจัยลบไปแล้วเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ตลาดก็ให้มูลค่าสายสีส้มกันประมาณสัก
บาท
บาทห้าสิบอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม บาทกว่า ๆ ค่ะ
อืมในขณะที่ตัว เอ่อ ridership ดีกว่าตูน
อืม
แนวโน้มดีขึ้นตลอดนะ
ใช่ ตอนนี้ก็ถือว่าถ้าเทียบกับก่อนโควิดเนี่ย ก็ใกล้เคียงแล้วนะพี่นิก
ใช่ฮะคือถ้าดูรถบนทางด่วนเนี่ย
อืม
อาจจะยังไม่เท่าปีหนึ่งเก้าแต่ในความรู้สึกเราอะรู้สึกว่า
อืม แน่น
รถบนทางด่วนที่มันแน่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเทรนด์เนี่ยก็น่าจะทยอยฟื้นตัวกลับขึ้นไปใกล้ใกล้เส้นบนได้อย่างต่อเนื่อง
อืม คือตอนนี้บริษัทบอกว่าน่าจะ เก้าสิบ ทั้งปีเนี่ย
อืม
น่าจะจบสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับก่อนโควิด
อืม ใช่
นะครับอันนี้คือรถบนทางด่วน
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่รถไฟฟ้าเกินไปแล้วนะ
อืม เกินไปแล้วด้วยเพราะว่าเขามีส่วนต่อขยายที่เข้ามาเพิ่มเนาะ
เออ
ตอนส่วนต่อขยายที่มีการเริ่มใช้งานเนี่ย ไปเจอตอนโควิดพอดีนี่
อืม
อ่า แต่พอตอนเนี้ยสถานการณ์ปกติละ แล้วก็มีส่วนตรงนั้นเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็เลยดูเป็น คือเป็น new high สำหรับตัว
ใช่
ridership ได้นะคะ
อืม แล้วหลายคนอาจจะเห็นว่าทำไมเทรนด์มันแบบปักหัวลงตลอดเลยสี่เดือนแรกก็เดือนเมษาปกติจะเป็นเดือนที่ต่ำที่สุด
อืม จริงๆเมษาวันหยุดเยอะไง
ใช่วันหยุดเยอะสงกรานต์เด็กปิดเทอม
แล้วก็ เด็กเปิดเทอม ใช่
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยพฤษภามิถุนามันน่าจะเห็นการแบบขยับขึ้นมา
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มลด
ได้
เริ่มติดตั้งแต่พฤษภาแล้วนะ
ใช่ เด็กก็กลับมาเปิดเทอมแล้วตั้งแต่วีคสองวีคที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ
อืม ใช่ค่ะ
traffic ridership เนี่ยน่าจะดีขึ้นปริมาณรถบนทางด่วนน่าจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่กำไรโอเค
อืม ดีขึ้นด้วยอืม
คิว สอง อาจจะยังไม่ได้หวือหวามากเพราะว่าโดนเมษากินไปหนึ่งเดือน
ค่ะ อืม
แต่คิดว่าถ้าดูโมเมนตัมมันรายเดือนเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ
แต่ไตรมาสสองอ่ะมีส่วนช่วยก็คือกับตัวเงินปันผลจากไทยแท็บวอเตอร์
อืม อ่า
ดังนั้นตัวไตรมาสสองอ่ะจะเติบโตได้ดี
ครับผม
อืม
โอเคนะส่วนในแง่ของความเสี่ยงนโยบายรัฐบาลใหม่คืออย่างที่บอกว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นตัวที่แบบอาจจะมีความเสี่ยงแต่อย่างที่บอกคือ
อืม ค่ะ
อย่าง BEM เนี่ยสายสีส้มเนี่ยราคาลงมาสองบาทอ่ะ
อืม อืม
ก็รับรับเรื่องของประเด็นการเมืองไปประเด็นสายสีส้มแหละไปเยอะส่วนกรณีที่จะลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเหลือยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าทำจริงเนี่ย
เยอะละ อืม อืม
ยังไงรัฐบาลก็ต้องมี subsidize
ถูกต้อง เพราะ
ไม่มีทางที่จะมาขอลดค่าตั๋วได้
ใช
โดยตรงทันทีเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอยู่ในช่วงสัมปทานอยู่เนาะ
่ ใช่สัมปทานเขามีการกำหนดอย่างชัดเจนค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะลดราคาจากปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
ต้องให้เงินมา subsidize เพราะฉะนั้น
ต้อง
BEM ก็จะไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยเลือก BEM มาเป็นหุ้นแนะนำนะคืออย่างที่บอกอะราคาลงมาขนาดนี้มัน
อืม
มันอยู่ที่ฐานแนวรับหลักด้วยนะฮะแปดบาทเนี่ยคือเป็นเป็นช่วงที่แบบเกือบๆจะล็อกดาวน์
อืม อืม
ตอนโควิดเลยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีจังหวะ rebound ขึ้นมาได้แล้วก็ราคาหุ้นในช่วงหลายๆวันหลังเนี่ยเริ่มมีการยืนทรงตัวแถวๆแปดบาทได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดหวังว่าจะเห็น
ค่ะ อืม
technical rebound อย่างน้อยๆเนี่ยขึ้นไปสักประมาณ แปดจุดสี่ แปดจุดห้า นะครับเป็นแนวต้านแรกเนี่ยน่าจะพอไหวสำหรับตัว BEM นะครับก็เลยหยิบมาเป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมาย
อืม
สิบเอ็ดบาทห้าสิบ อันนี้คือรวมสายสีส้มนะถ้าไม่รวมเนี่ยก็ตัดออกไปสักบาทห้าสิบก็จะเหลือสักประมาณเอ่อสิบบาท
อืม อืม
เก้าบาทไปปลายสิบบาท
ค่ะ
นะครับก็ upside เปิดกว้างอยู่ดีเพราะตอนนี้ราคาแค่แปดบาท
อืม
นะครับ